การป้อนอาหารไปตลอด forever เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนกเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือโภชนาการที่มันเกินไปเนี่ยมันไม่เหมาะสมในช่วงวัยละกัน
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ ARTWORK Channel มาเจอกับหมอแบบซุปเปอร์สตาร์ชื่อเสียงโด่งดัง ใครๆก็รู้จักนะฮะ สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
อันนี้เอ่อแนะนำให้รู้จักก่อนนะฮะอันนี้
หมออะไรอ่ะ นึกนึกชื่อไม่ทัน
หมอสุนิน
ยังเดี๋ยวต้องไปทำไปไว้หนวดกัน
อันนี้หมอสุนินไม่ใช่นะ หมอเบนนะฮะหมอเบนหมอเบนหมอเบนก็เป็นหมอที่เอ่อเชี่ยวชาญด้านสัตว์
ครับผม
exotic นะฮะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าเชี่ยวชาญเลย
เรียกว่าอะไร
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ทั่วๆไป
ทั่วทั่วไปอ่ะ
ยังมีเรื่องที่ไม่รู้เยอะอ่ะ
อ่ะโอเค คือวันนี้เนี่ย เรามักจะเจอกับคำถามคำถามหนึ่ง มันเป็นคำถามที่คนโทรเข้ามาถามเยอะมาก
อือหืออย่างกับ call center เนี่ย
คน คอมเมนต์มาแบบพี่อาร์ตเรื่องนี้เยอะมาก นั่นคือเรื่องว่าอาหารลูกป้อน
อ่า
มันสามารถที่จะ ป้อนไปจนนกตายเลยได้ไหม
เออ
มันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า
อืมน่าสนใจ
หรือจะหยุดอาหารลูกป้อนยังไงดีอยากให้มันกินเอง แต่ยังป้อนอยู่มันหยุดไม่ได้กลัวมันตาย
อ่าโอเคอันนี้รู้อันนี้อันนี้เป็นปัญหาโลกแตก
อ่า โลกโลกแตกเลยอ่ะตอนเนี้ย
เออเพราะว่า ในยุค สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันก็ยังมีคน เลี้ยงอาหารลูกป้อน เรื่อยๆแล้วก็ไม่หยุดยั้ง
อ่า อ่า
คือว่างอ่ะ
<laughs> คำว่าคือว่างคือ คือ <laughs> ขยันเนอะ
ใช่ก็คือต้องว่างอะครับว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยอะแต่แม่แม่แต่บางคนอาจจะไม่ได้ว่างจริงๆแต่ว่าลูกนกไม่ยอมกินเองสักทีอะไรเงี้ยก็มีอ่า
ขยันเนอะ อ่า อ่า มันมันไม่ยอมกินเองหรือเราไม่ยอมหยุดเอง
มันมีหลายสาเหตุคือเขาเขากังวลไงกังวลว่าเออมันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่วันนี้จั่วหัวมาถามว่าเอ้ยแล้วลูกนกเนี่ยมันจะสามารถกินอาหารลูกป้อนไปได้นานแค่ไหนอันนี้น่าสนใจ
อ่าอ่าอ่า
คือต้องพูดกันตรงๆก่อนว่าอาหารลูกป้อนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่อาหารผู้ใหญ่ป้อน
ไม่ เออเออ
ป้อนคือเออทำไมเอ้ยเอาเอาไงงงใครตั้งชื่อวะทำไมไม่เป็นอาหารป้อนลูกวะ
ไม่ไม่ใช่อาหารป้อนผู้ใหญ่ เออเออใช่อาหาร <laughs> อาหารลูกป้อนอาหารป้อนลูกอ่ะ
คือมันป้อนใครใครป้อนใครก็ก็ผมว่าคนไทยอ่ะคนไทยตั้งคำนี้ตลกดีนะอย่างเช่นอาหารลูกป้อนก็เหมือนข้าวราดแกงอ่ะแต่จริงๆมันเอาแกงไปราดข้าว
เออ อ่า อ่า เออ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 มันมันมันเหมือนกัน
เอออันนี้ไม่เป็นไรลูกป้อนจริงๆต้องป้อนลูก
เออ
เออเพราะเราไม่มีใครเรียกว่าแกงราดข้าว
เออมันไม่อะไรครับ
มีแต่ข้าวราดแกงก็คือย่อจากข้าวราดด้วยแกง
เออ เออ
เอออืม
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันทีนี้เรากลับมา
อืม
แล้วอาหารที่มันจะเหมาะสมกับลูกนกเนี่ย อาหารลูกนกเนี่ย
ก็ป้อนไปได้ถึงเมื่อไหร่ใช่ไหม
ป้อนได้ถึงเมื่อไหร่ใช่
จริงๆต้องบอกเลยว่าปกติอะตามคอนเซปต์เลยก็คือมันจะมีคำหนึ่งก็คือ weaning
อ่ะไววีน
weaning ก็คือวัยหย่าอาหารถ้าเป็นคนก็เรียกหย่านม
อ่า อ่า
ใช่ป่ะหย่านมยัง
ใช่ อย่า
หย่า
<laughs> เราอะอย่าอย่าง
หย่านมหรือยังยังยังกินนมกล่องอยู่เลยใช่ไหมครับอืมยังไม่หย่านม ยังกินนมกล่อง
มี มีให้กินก็กิน
อืมก็คืออย่างนี้ อ่าเวลาเราป้อนเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งก็คือวัยวีน
อ่า
วัยวีนก็คือวัยที่หย่าอาหารหย่าอาหารแปลว่าอะไรนกเริ่มหัดแทะใช่ป่ะมันก็จะมีคนที่พูดว่าเฮ้ยนกเริ่มหัดแทะเริ่มอยู่ในวัยที่เริ่มแทะอาหารคำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่านกเริ่มหัดแทะ
อ่า อ่า
หรือเราจะ รู้ได้ไงว่าควรให้อาหารกินแล้วเพราะหลายคนก็ยังติดป้อนอยู่
ใช่
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่านกอาจจะมี period หนึ่งถ้าเราเลี้ยงนกมาทุกคนที่เลี้ยงนกมาจะรู้เลยว่านกจะมีอยู่วัยหนึ่งที่เรียกว่าวัยวีนเนี่ยจะเป็นวัยที่อยู่ดีๆเลี้ยงเลี้ยงอยู่ดีก็เลิกโชก
อ่ะอยู่ดีก็ไม่กินว่ะอยู่ดีก็ไม่โชก
แต่แต่ร่าเริงนะร่าเริงเล่น
ล่าเริงปกติ
ขึ้นมากระโดดเกาะขอบกรงแล้วก็ตีปีกปั๊บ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 พยายามจะ
อ่า อ่า เห็นไซลิงปุ๊บ
ไม่สนอาจจะแบบตีปีกคือจะนกวัยเนี้ยจะตีปีกเยอะมากเพราะว่าเขาจะพยายามเหยียดปีกเหยียดขาหัดเกาะแล้วก็ขึ้นมาไต่ขึ้นที่สูงแล้วก็พยายามตีปีกใช่ป่ะเยอะๆเลยตีปีกพวกเนี้ยจะกินลดอย่างเห็นได้ชัดค่อยๆลดเลยแล้ววัยเนี้ยมันจะค่อยๆลดน้ำหนัก
<laughs> ไม่เอา อ่า อ่า อ่าใช่ อ่า
ทำไมอ่ะ
ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นวัยที่น่ากลัวนะอันนี้ขอขัดหน่อยเป็นวัยที่น่ากลัวนะน่ากลัวตรงไหนรู้ป่ะ
แยกไม่ออกใช่ไหม
แม่งแยกไม่ออกว่าป่วยหรือวีน
ใช่เพราะบางตัวพอเราป้อนเท่าเดิมอ่ะมันจะไม่รู้ปริมาณนกที่เอ้ยเอาอันนี้พูดตรงๆนะคือถ้าคนยังใช้สายป้อนเนี่ยมันจะมีเรื่องหนึ่งเสมอคือเราจะไม่รู้ว่าจริงๆปริมาณณวัยเนี้ยนกพอหรือเปล่าแล้วพอเราป้อนไปเท่าเดิมในที่เราเคยป้อนมาก่อนเราจะเริ่มเห็นอาการนกขย้อน
อ่าอ่า อ่า นกพอหรือยัง อ่า อ่า ขย้อนออก
เออแล้วเราก็
เพราะว่ามันเกิน
มันใช่ป่ะพอมันเพราะว่าวัยนั้นน่ะกระเพาะพักมันจะเริ่มกระชับขึ้นเพราะมันจะเตรียมตัวเองไปกินอาหารที่แข็งขึ้น
อ่าโอเค
มันก็จะหด
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีคือกระเพาะพักนกเนี่ยในวัยลูกนกที่เราป้อนกันเนี่ย
จะเห็นเลยว่ามันยืดมาก
มันจะใหญ่ใหญ่
แล้วพอยิ่งโต
ยิ่งโตปุ๊บมันจะยิ่งเล็กลงเรื่อยๆตอนเด็กกับตอนโต
แตกต่างกับ แตกต่างกับมนุษย์ปะ
ผมยิ่งผมยิ่งกิน
ตอนนี้ ตอนนี้มนุษย์ตอนนี้โตขึ้นก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
<laughs> ทำไมเรากูใหญ่ขึ้นไม่หยุดเลยวะ
เออ
คือคือพอยิ่งโตเนี่ยมันจะยิ่งยิ่งยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กลง
ใช่
เพื่อที่จะแทะอาหาร พอแทะอาหารเม็ดเข้าไปเนี่ยพอมันเล็กเนี่ยมันทำให้การบีบตัวมันง่าย
มันจะกระชับ
มันจะกระชับ
คือคือหมายถึงว่ากระเพาะพักมันจะเริ่มฝึกตัวเองเพื่อให้กระชับในการเริ่มมากินของที่แข็งขึ้น
เออ
คือจริงๆก็พูดง่ายๆคือมันก็ควรไม่ไม่ควรจะหย่อนคล้อยอะไรเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเพราะมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่มันจะต้องใหญ่
เออ เออ
พอมันไม่ต้องใหญ่ปุ๊บเวลามันกินอาหารอะไรดูนึกภาพตามนะครับมันก็จะไม่มีความเสี่ยง
เออ
คือถ้าสมมติว่ามันกินแล้วมันยังยืดขยายได้เยอะๆเหมือนเดิมเนี่ยลองนึกเวลามันบินไปมันไปเกี่ยวกิ่งไม้โดนนั่นโดนนี่มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเลยเป็นเหตุผลเดี๋ยวจะไปต่อใน
เออ โอ้ย
episode หน้าก็ได้ว่านี่แหละอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราชอบมีปัญหานกกระเพาะพักทะลุใช่
ทะลุ อ่า
แล้วก็ไปโทษว่าป้อนร้อนกัน
อ่าเอออันนี้อันนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเอาแน่นอน
อืม
อ่ะกลับมาต่อทีนี้พอมันเริ่มเข้าสู่วัยวีนเนี่ยอาหารที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มกินน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ
อืม ใช่
แล้วมันควรจะ พอมันเริ่มกินเองแล้วมันควรจะหยุดไปเลยหรือยังป้อนต่อไป
จริงๆเราต้องบอกว่าเทคนิคการวีนอาหารของแต่ละคนอ่ะก็มีความหลากหลายใช่ป่ะแต่ละคนแตกต่างกันขึ้นกับอะไรหนึ่งอาจจะเป็นขึ้นจากความใจแข็งไม่พอ
อืม อืม
ใช่ป่ะใจอ่อนใจแข็งก็ต่างกันอันที่สองคือความเข้าใจในพฤติกรรมการกินอาหารของนกต่างกัน
อืม
อันที่สามอาจจะเกิดจาก พฤติกรรมของนกใช่ป่ะที่ยังแบบ เรียกร้องอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมอ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือขึ้นอยู่กับชนิดนก
อืม
เราสังเกตไหมว่านกยิ่งตัวใหญ่อะ วีนยากกว่านกตัวจิ๋ว
วิคำว่าวีนยากคือ
ๆคือคือหย่าอาหารยากกว่า คือนกเล็กอ่ะมันพร้อมที่จะ ignore การกินอาหารลูกป้อนเราเร็วมาก
อ่ะใช่ใช่ใช่
สังเกตไหมใครที่เลี้ยง forpus มาป้อนอยู่ดีแม่งเลิกกินเฉยไปนั่งแทะก็แก๊กก็แก๊กแป๊บเดียวเลยถูกป่ะครับในขณะที่ถ้าเจอตัวปราบเซียนหน่อยก็พวกสายกระตัวก็จะปวดหัวหน่อย
ปล่อยมันกินเองมาเลย เออ เอาอันนี้อ้อนไม่หยุด
บางคนยันปีหูแตก ใช่ไหมครับ
เออ
ข้างบ้านด่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
มันก็ ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงอะไร พฤติกรรมการเลี้ยงเราเป็นยังไง เราจะเข้าใจในสายพันธุ์นั้นๆไหมหูเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราต้องรับรู้ไอ้นี้ผมว่ามันเป็น detail เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าเราป้อนเนี่ยเราเราก็ประเมินตามหน้างานของเราไป
ใช่
ตามสถานการณ์ของเราไปตามตัวนกของเราไปแต่ทีนี้เนี่ย
อ่า
พอเราป้อนมาเนี่ยคุณอาจจะพอไววินปุ๊บคุณอาจจะยังป้อนอยู่ฝึกนกบิน
อ่ามันจะมีก็การเลี้ยงอ่ะใช่ป่ะหลายคนเลี้ยงอ่ะไม่ได้เลี้ยงแค่สวยงามอยู่ที่บ้านอ่ะ
เราฝึกนกบิน อ่า อ่า
บางคนเลี้ยงเพื่อต้องการสร้างความสัมพันธ์
อืม
ใช่ป่ะแล้วสร้างโดยเฉพาะคนที่ยังคงอยู่ในกลุ่มคนนกมีอิสระ
ถูกต้อง นกบินอิสระ อ่า
อยากเอานกไปบินเล่นคือถ้านกมันแบบอิ่มมันก็ไม่สนใจเรา
อ่าใช่
ก็เลยอาจจะต้องมีการสร้างเงื่อนไขคือและต้องบอกก่อนว่าโดยปกติของการเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อ่า
หลักๆเลยมันก็นอกจากความสัมพันธ์อ่ะผมว่าเรื่องแรกเลยมันก็ต้องคือเงื่อนไขอะ
ถูกต้อง
เพราะว่าจริงๆนกมันจะมา รักเราได้ไงถ้าเราไม่มีเงื่อนไขกับมันก่อน
ใช่
ใช่ไหมเราทำโรงเรียนนกบินอิสระ
ใช่
ก็แปลว่านกที่ไม่รู้จักเรามาก่อนเลยอ่ะ
อ่าใช่
จะไม่มีเงื่อนไขได้ไงถูกปะ
ถูกต้อง
อยู่ดีจะบอกรักฉันนะจะรักเหรอ
ไม่รัก
ใช่
เพราะฉะนั้น อย่างผมผมเปิดโรงเรียนนกบินอิสระ เวลาที่นกมาฝึกเราไม่เคยเจอนกตัวนี้มาก่อนนกโต
มันก็ไม่เอาเราอยู่แล้ว
มันก็ไม่เอาเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มที่จะสร้างความสัมพันธ์แต่เราเริ่มสร้างด้วยอะไรผมก็เริ่มสร้างด้วยอาหาร
อืม อยู่ดีจะเดินไปจับมันมันก็คงงับเรา
ใช่เพราะฉะนั้นผมก็เริ่มสร้างด้วยอาหารพอด้วยอาหารเสร็จปุ๊บนกมันเริ่มไว้ใจเราเริ่มทัชเรามากขึ้นปุ๊บเราก็ค่อยๆใช้ความรักค่อยๆปรับตัวไปเรื่อย
ใช่ อ่า อ๋อหอ
และหลังจากนั้นพอเรา call back นกได้นู่นนี่นั่นได้เราก็ใช้ความสัมพันธ์เนี่ยในการฝึกเขา
ผมเห็นอย่างนี้บ่อย ชวนไปกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละความสัมพันธ์
อ๋อ ใช้อาหารเป็นตัวล่อตลอดเลย
แหม
อ่าวันนี้ไปทานข้าวกันนะครับเออ
เออ เดี๋ยวเอาเอากลับมาเรื่องนี้ดีกว่าอย่าไปพูดเรื่องนู้นเลย
อ๋อ
ทีนี้เลยไม่ได้เข้าเรื่องสักทีสรุปแล้วเนี่ยพอมันโตพอมันกินเองได้ปุ๊บผมมาเลิกป้อนแต่ถ้าคนที่เขายังป้อนอยู่อ่ะ มันมีเอฟเฟกต์อะไรไหม
ไม่อย่างที่บอกเขาเลิกเขาที่เขาไม่เลิกป้อนเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเขายังกลัวว่านกเขาจะไม่ไม่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าหรือกลัวว่านกเขาจะขาดอาหารไหม
งั้นเอางี้ไหมมันมีไหมที่นกที่มันกินเองไม่ได้
ผมว่าจริงๆแล้วอะถ้าเข้าใจมันอะนกทุกตัวมันมีสัญชาตญาณมันกินได้มันกินเองได้เพียงแต่ส่วนใหญ่อะมันกลายเป็น เท่าที่ดูเคสหลายๆตัวนะก็นกหลายตัวเคยตัว
อืม
เสียนิสัย
อืม
ใช่ไหมมันเหมือนแบบกินไม่ได้อะเพราะว่า ก็มันรู้ว่าเดี๋ยวเราก็มาป้อน
อืม
รอ
อืม
เนี่ยแหละเพราะเราไม่ยอมสร้างสิ่งที่เหมาะสมในช่วงนั้นพอดีพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมพูดในเชิงของความต้องการพลังงานของนกเนาะนกเนี่ยพอมันต้องการพลังงานเท่านี้มันก็จะ stable ละดังนั้นถ้าเราป้อนเยอะไปอ่ะพลังงานเกินเลยแล้วอาหารลูกป้อนเราเห็นป่ะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตระกูลไหนก็ตามเนี่ยโปรตีนเนี่ยสิบเก้า
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลย
อืม
เพียบเลยนั่นแปลว่าความต้องการโภชนาการของโปรตีนเนี่ยมันอยู่ประมาณประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังให้อยู่โปรตีนเอาไปทำอะไรเอาไปสร้างไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายไปให้เกินเจริญเติบโต แล้วพอมันโตสุดแล้วอะโปรตีนยังต้องการไปทำอะไรอะ
อืม
ไม่ต้องการอะ
ไม่ต้องการแล้ว
ไขมันที่ต้องการมากๆตอนเด็กๆก็ไม่ได้ต้องการมากขนาดเหมือนตอนเด็กๆแหละ
เพราะฉะนั้นทุกคนจำไว้นะ ลูกนกเนี่ยมันต้องการโปรตีนและไขมันค่อนข้างมาก
ใช่
ในวัยลูกนกนะ แต่พอโต พอร่างกายมันเริ่มที่จะสมบูรณ์มากขึ้น เริ่มที่จะกระชับมากขึ้น
อืม
ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ความต้องการของโปรตีนและไขมันเนี่ยเขาจะน้อยลงไปเรื่อย
มันจะนิ่งมันจะอยู่ใน maintenance คือใช้เพื่อประคับประคองละเหมือนพวกเรากินเพื่อให้มันมีประคับประคองเราจะไปกินดุเหมือนเด็กเราก็จะเป็นไงอ้วน
ๆอืม อืม
ใช่ไหมทุกวันนี้มีปัญหาละใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเผาพลังงานของเรามันเริ่มทำไมเริ่มคงที่เริ่มไม่ต้องการเยอะแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเข้าไปมากกว่าที่ต้องการเราจะเกิดปัญหานกโรคอ้วนตามมาละ
ครับ อืม อ่าเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการที่คุณยังป้อนอาหารลูกป้อนในนกที่มันเริ่มโตแล้วมันควรจะกินเองแล้วแต่คุณยังป้อนอยู่เรื่อยๆๆๆๆๆผลเสียที่จะตามมาคือ
อ่าครับ อาหารที่มันได้รับเกินกว่าความต้องการของโภชนาการแน่ๆหนึ่ง
ครับ
อันที่สองคือลูกนกไม่รู้จักการหัดกินและรู้จักการกินอาหารที่ควรจะเป็นไปตามธรรมชาติสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือเท่าที่มีข้อมูลแล้วค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยคือหนึ่ง
อืม
กระเพาะอาหารนกจะมักมีปัญหา
อืม
ผมยังไม่แน่ใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างการเกิดปัญหาโรคกระเพาะขยายด้วยซ้ำเพราะว่าปัญหาคือนึกออกไหมครับตั้งแต่เด็กอะ กล้ามกระเพาะอาหารนกเนี่ยถ้าเราไปดูตามกายวิภาคของมันเนี่ยในกระเพาะอาหารของมันเราไม่พูดถึงกระเพาะพักแล้วนะกระเพาะแท้ของมันเนี่ยจะมีสองส่วนส่วนที่เป็นกระเพาะที่หลั่งน้ำย่อย
อืม อืม
กับส่วนที่เป็นบด
อืม
กระเพาะบดถ้าเรานึกออกก็คือกึ๋นนั่นแหละภาษาชาวบ้านเรียกกึ๋นกึ๋นเนี่ยจะใช้การบดกึ๋นเนี่ยใครเคยกินกึ๋นปะเหนียว
อืม เออ
เหนียวไหมเหนียวมากเคี้ยวแทบยากเลยเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากที่ใช้ทำอะไรใช้ในการบดย่อย
เหนียว อืม
อ่าเพราะนั้นเนี่ยพอกึ๋นเนี่ยมันได้กินอาหารเม็ดกึ๋นก็จะทำอะไร
หมด
บดได้บดตลอดเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นการบดตลอดเวลามันก็เหมือนเราออกกำลังกาย
อืม
กึ๋นก็จะมีการพัฒนามีการพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มันมีพร้อมที่จะทำงาน
กลืนกลืนก็จะมีกล้าม
กึ๋นมีกล้ามช่วยจริงๆกึ๋นจะมีกล้ามแต่ในขณะที่นกเนี่ย
เออ
กินแต่อาหารลูกป้อนเนี่ยกึ๋นมันไม่ต้องทำงาน
อืม
อ่ะไม่มีอะไรให้กูไม่ให้มีอะไรบีบไม่มีมันก็เหมือนคนที่ไม่ออกกำลังกาย
For อืม
สุดท้ายถึงจุดหนึ่งอ่ะความแข็งแรงของกึ๋นอ่ะก็น้อย ก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะทำให้กล้ามเนื้อพวกนั้นอ่ะไม่แข็งแรง
อืม อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยการย่อยอาหารต่างๆประสิทธิภาพมันก็ค่อนข้างจะพร่องไปเยอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าจริงๆอ่ะเท่าที่ดูความสัมพันธ์อ่ะมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วนะครับกับนกที่ป้อนอาหารลูกป้อนมาเยอะเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นปัจจัยไหมแต่ถ้าคิดตามเหตุและผลนะมันค่อนข้างชัดมากว่านกหลายตัวที่ถูกป้อนอาหารลูกป้อนมาตลอดมักจะมีกลิ่นที่บางกว่านกที่กินเอง
อืม อืม เข้าใจแล้วเพราะแต่ถ้าถามว่าแล้วนกโตเนี่ยมันควรจะห้ามป้อนไปเลยไหมว่ามันอันตรายขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่
ถ้าเรายังให้อาหารธัญพืชอยู่เรายังให้เม็ดสีหรืออะไรอยู่ที่เขาควรจะกินนะนะและเรา ป้อนบ้างตามความจำเป็น
ความจำเป็นก็คืออะไรอ่ะการสร้างความสัมพันธ์อาป่วยใช่ไหม
นกป่วยอะ นกป่วยต้องกิน
ก็เหมือนกันเวลาเราป่วยมันต้องกินอะไรที่ย่อยง่ายเลยใช่ป่ะอ่า
อ่ากินโจ๊กกินอะไรก็ว่าไปอ่าอันเนี้ยมันก็ตาม
นกป่วยก็อาจจะต้องต้องช่วยก่อนเพราะว่าบางทีในขณะที่ป่วยอ่ะเขาอาจจะรับอาหารยากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันก็จะมีอาหารสูตรสำหรับพวกนกป่วยหรืออะไรกินน้อยๆแต่พลังงานเยอะอะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่ากินมากไม่ได้จะอ้วกอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่ ใช่
อืมอืม
อ่าอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
ครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าจริงๆก็สรุปง่ายๆเลยก็คืออยากจะให้รู้ว่าการป้อนอาหารไปตลอด
นะครับ
forever เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนกเลยแล้วก็อีกอย่างก็คือโภชนาการที่มันเกินไปเนี่ยมันไม่เหมาะสมในช่วงวัยละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ พยายามให้นกกินเองแล้วผมว่าการสร้างความสัมพันธ์โดยโดยการใช้เงื่อนไขอาหารเราไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องใช้อาหารลูกป้อน
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมครับทานตะวันก็ได้อย่างเงี้ยที่จริงทานตะวันก็ไม่ก็ไม่ได้แยกกับมาคอนะ
ใช่ อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติถ้ามาคอเราชอบกินทานตะวันมากก็เอาทานตะวันนั่นแหละเป็นรางวัล
อ่า
สวนสัตว์ใช้หมดใครเคยไปดูโชว์นก
อ่า ใช้หมด
ใช่ไหมเดินไปชักธงชาติเดินไปปั่นจักรยาน
ใช่
ทานตะวันเท่านั้นแหละ
อืม
เพราะมันง่ายแล้วมันก็จริงๆนก ใครบอกว่าทานตะวันสารอาหารไม่ดีมีแต่ไขมันก็มาคอมันอยากได้ไขมันก็กินกินไปเถอะ
เออ
ใช่ไหมแต่เราไม่ได้ให้อาหารอย่างเดียวอ่ะเออมันก็ยังมีอย่างอื่น
เราก็ไม่ได้ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ซะหน่อยเออเราไม่ได้ให้ทานตะวันร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อ่า
ประมาณนั้น
อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปนะว่าการป้อนอาหารลูกนกเนี่ยมันควรจะป้อนถึงวัยไหน
อืม
แล้วความเหมาะสมในการกินอาหารแต่ละวัยเป็นยังไงถือว่าคลิปนี้น่าจะได้ข้อสรุปที่ค่อนข้างจะครบเลยยังไงก็ตามนะฮะคลิปนี้ขอบคุณหมอเบนมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ